ใกล้คลิปแบบนี้ก็ปึ้งไปเลยสิคะหนึ่งอ้อกล่องมา เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยสิคะ ก็น่าสนุกแล้วสินะคะ มาดิ มีเธอหลอดมีอีกในฉันก็มีอีกในค่ะ Oh my god สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเล่น Lissandra นะคะ ในตำแหน่งของ mid lane เนาะ ซึ่งครั้งนี้ไม่มีการใส่ skin ใดๆ <laughs> เพราะว่าเบื่อ skin Garden Party แล้วคือฉันอยากได้ skin อื่นมา น่าเสียดายเนาะที่ว่าปีนี้นางมาได้แค่ skin เดียวนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอปีหน้า ฉันเชื่อว่าปีหน้าก็คงมี skin นางมาเพิ่มแหละ เนาะ ตานี้จะเป็นไซล่านะคะ ก็พยายาม poke มันเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างไกลกว่าเรา พยายามหลบ skill หนึ่งมันให้ได้อะ เออ เอาเอาดิ เอาดิ อ๋อ จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ใครจะเวลสองก่อนกันใช่ปะอ่ะเริ่มเลยสิคะ อ่ะเริ่มเลยสิคะ Oh my god เออ หลบแบบเนี้ย แล้วก็พยายามหาการโอ๊ะน่ะนางหมด skill แล้ว นี่ เจอ poke คืนไปเลยโอ๊ย เฮ้ย ต้องทำใจนิดนึงนะ ระยะมันไกลกว่าของเรา แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เรื่อยๆนะคะ อย่าให้มันได้ค่าต้นเกมก็พอ อืม คือจริงๆอะพยายามดูด้วยนะ แบบว่ามันใช้ skill ไหนไปหมดแล้วบ้างเนาะ อย่างเมื่อกี้ก็ skill หนึ่งไปละ skill สามนางก็คงจะมาแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องประมาทมาก ใกล้คลิปแบบนี้ก็ปึ้งไปเลยสิคะหนึ่งอ้อกล่องมา เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยสิคะ ก็น่าสนุกแล้วสินะคะ มาดิ มีเธอหลอดมีอีกในฉันก็มีอีกในค่ะ Oh my god ที่ฉันกล้าแลกกับนางอ่ะ เพราะว่านางเอา Comet มานะ แต่ว่าฉันเอา Electro มาไง แต่ว่าถ้าเมื่อกี้นางเอา Electro มา ฉันก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ชิ้นแรกก็ขึ้นเป็นรองเท้า Boots of Mana ก่อนเนาะ ส่วนชิ้นต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ขาดไม่ได้หรอก ไอเทม mage ความสวยประจำ patch นี้ Awaken Soul Stealer ฉันว่าตั้งแต่ Lissandra โดน nerf มาช่วงต้นเกมแบบไปแลกกับใครไม่ได้หรอก คือต้องรอมีของสักชิ้นสองชิ้นนะ ตอนนี้ก็คือแบบรอ gank เป็นทีมไปก่อนเนาะ รอเล่นเป็นทีมไปก่อนนะคะ แล้วรู้สึกว่าเลนบนดูจะมีปัญหานะ ไซล่ามันติดคลิปสองตัว ฉันน่าจะไปทันก่อนนาง เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะอ่ะเตรียมตัว ปึ้งไปเลยค่ะ แช่กี่ปึ้งเป็นหนึ่งและอีนี้ไม่ต้องรอดค่ะ ไม่ต้องรอดอ่ะ ปึ้งไปสองค่ะ เอาอีกรอบไหมล่ะ ได้อีกสักตัวไหมปึ้งไปเลยค่ะ โอ้ my gosh หุ่นเชิดน้ำแข็งฉันทำงานเลิศมากนะคะ มา gank ครั้งนี้คือคุ้ม ฉันคือแบบต้องรีบได้ Awaken Soul Stealer ให้เร็วที่สุดนะ คือถ้ามันได้ก็คือเป็นความสวยเลยแหละ อัน skill skill อะไรเงี้ย cooldown เร็วเวอร์นะคะ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค เก็บตังค์เรื่อยๆนะ แต่ว่าบนดูท่าจะแบบโดน gank หรือเปล่าอ่ะ โอ้โห โดน drive คาป้อมเลย ท่าทางจะย้ำหนักเลยนะ อีตัวใหม่เนี่ย สู้กันสนั่นมาก คือแบบคาป้อมเลยเหรอ จริงๆก็แบบไม่น่าปล่อยให้ตัวใหม่หลุดเลยเนาะ เราก็พลาดกันด้วยแหละทีมเรา ไม่ได้มันหลุดแบนนะคะ แต่ว่าฉันต้องรอจับ โอ๊ย ไม่ถึงว่ะ อ่ะ อีตัวใหม่มา อย่า อย่าจับมึงเลยค่ะ แช่กีไปเลยค่ะ อ่ะ เริ่ม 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง เออ ถ้านางไม่ได้โดน นางโดนซีซีสนั่นเนี่ย ก็ ก็ยากเหมือนกันนะ ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันก็เลยแบบนี่แหละ ตัวนี้แหละที่จะมากันซีนนางนะคะ Lissandra ลีซินเข้าเลย เข้าเลยค่ะมา เริ่ม นี่ เออ จบ โอเค ได้สักทีนะคะ Awaken Soul Stealer เนาะ เดี๋ยวก็อ๋อเดี๋ยวนะลีซิน เธออย่านะ อันนี้คือไม่เลิศค่ะ ตายตอน Object เกิด แล้วเป็นป่าด้วย ก็คงจะเสีย Object แล้วแหละ โอเค ไม่เป็นไร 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 ปลอบใจตัวเองไปละหนึ่ง อย่าเดินเข้ามานะ อย่าเดินเข้ามานะ ห้ามเดินเข้ามานะคะ แสดงว่ามีหวานตรงนี้ เดี๋ยวเราจับอีกตัวใหม่ก่อน จับแทงไม่มีประโยชน์หรอก อืม อย่าเข้ามาค่ะ โอเค โอ้ย ดาเลียส ขึ้นมาอะไรขนาดนี้ก่อนแม่ นี่นะอ่ะโอเค โอเค โอเค เริ่ม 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 ปาไปค่ะ สโล โอ้ย เออ ฉันเก็บฮันนี่ฟูดก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห มา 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 เริ่ม ได้ปะ ได้คืนอยู่นะ ได้คืนอยู่ โอ้ย แต่ฉันไม่รอดว่ะ ทิศได้ยิงฟรี คือดาเลียสมันได้ขึ้นมาด้วยแหละ ประเด็นมันก็เลยเป็นไฟห้านะคะ แต่ว่าเราสี่ ฉันต้องรอจับพวกทริสพวกอีอัมอัมเบซ่าไซล่าแค่นั้น แต่ว่า อ้าว มาแบบนี้ โดนค่ะ โดนสนั่น โดนสนั่น โอ้ my god help โอ้ย เพื่อนคือแบบไปเอาแทงกันแล้วเพื่อนทิ้งฉัน อ่ะอ่ะ เอาให้ได้นะ เลือดมันเหลือแค่นั้นเอง โอ้ my god ไม่มีตัดฮิว ไม่มีตัดฮิว โอ้ยกูจะบ้า ต้องออกตัดฮิวแล้วนะคะ คือถ้าจะเปิดอ่ะ มัน มันก็ยากอยู่นะ รอดูก่อน โอ้ เลียวนาเปิด อุ๊ย อันนี้คือแบบได้คาป้อมสนั่นเลยเนาะ อื้อหือ รอดไหมอะ โซน่าไม่รอดนะคะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ซับแรกซับ ลีโอน่าก็ตาย อันนั้นก็คือเกินเบอร์เหมือนกันนะ เข้ามาถึงขนาดในป้อมขนาดเนี้ย เออ ไม่เป็นไร เล่นเรื่อยๆก่อนละกัน อย่างน้อยนิลาก็ได้ป้อมบนนะคะ อืม เก็บคลิปปะ อย่าบอกนะว่าไม่มีใครซื้อตัดเลือดเลยอะ แรงมาก หล่อนสู้กับดาเลียส โดยที่ไม่มีตัดเลือด แล้วโดนมัน double kill ไปเหรอ โอ้ย ตานี้จะไปรอดไหมวันเนี้ย ถ้าจะเข้าต้องเข้าตัว อ๋อ ยอมแพ้เลยใจเย็นนะคะ ทุกคน นะคะ please แต่ฉันต้องเข้าหลังอ่ะ ฉันต้องเข้าลีโอนาไม่ได้ เออเออแบบเนี้ย แบบเนี้ย อีไซล่าโดนก่อนเลยค่ะตัวแรก จบ เออ แบบเนี้ย แบบเนี้ยเป็นรอ เออ ไม่ต้องไปเอาแทงมันหรอกค่ะ อ้าว my gosh don't you know I'm savage อ้าว เข้ามาอีกละ เริ่มเลยสิคะ มันอึดนะ อ่ะ ไม่ได้ ฉันอีกไนมาแล้ว โอ้โห มีโล่ออกกากอย ไม่ตายหรอกค่ะ ฉันกลับมาแช่ แช่อโคยจบ นี่นะ ไม่รอด ไปแล้วกลับบ้านละ ฉันสงสารโซน่ามาก เดี๋ยวฉันจะออกตัดฮิวช่วยนางแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีแค่ฉันกับโซน่าที่ออกนะคะ ตอนเนี้ย เฮ้ย โอเค จริงๆ ตาเนี้ยก็ตัดโล่ก็น่าออกนะ เพราะว่ามีทั้งโล่ของอัมเบซ่าเนาะ แล้วก็กากอยจะอีตัวดาเลียสิก แต่ว่าถ้าฉันออกตัดโล่ตัดฮิวด้วยเนี่ย damage ฉันไม่พอ one shot ใครแน่ๆ แต่ว่าเอาของที่มันจำเป็นก่อนแล้วกัน ก็คือตัดเลือดนะคะ ตอนนี้ ฟาร์ม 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 รอ object รอ object อย่างเดียว อุ๊ย ทิศเดินหลง เลือดไม่เต็ม เตรียมตัวขีด จบ อ่ะ ได้หนึ่ง <gasps> อ๋อ ฉันไม่รอดละ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย โอเค โอ้ ไม่น่ารอดปะ แต่ไม่เป็นไร อะ อย่างน้อยก็แลก เอ ดี ได้อยู่ ฝั่งเรา mage กลางไม่อยู่ ฝั่งนู้น เอ ดี ไม่อยู่ เอามาดูกันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น หวังว่าเพื่อนๆก็สู้ๆกันนะ เออ อ่า ตายไปก่อนละหนึ่ง เอท็อก อืม แต่นี้ลารวบสวยมาก ทำถึงมากค่ะ เออเออเออ น่าจะเลิศแล้วแหละไฟนี้ ได้นิลาแบกเกมแล้วนะคะ อุ๊ย ระวังนะคะ ลึกอยู่นะนะ อะ โอ้โห มาอะ ยัมบิซ่า ปึ้งไปก่อนเลยค่ะ แช่กี่ตัวแรกไม่ต้องเดินค่ะ ซีซีมหาศาลแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่ค่ะ ไม่ต้องเดินค่ะ เออ อุ๊ย ลดเลยนะ ไฟนี้ ปึ้งเลย ตะมันตายสองอะ ตอนนี้ฉันได้ Infinity Orb แล้ว damage น่าจะเอาเรื่องอยู่นะคะ แต่ดาเลียน shutdown นิลา โอ้ my god อันนี้ก็คิดหนักอยู่นิดนึง เออ แต่ว่าอะ นี่ก็ได้ดาเลียสคืนไปนะคะ ตอนนี้คือทิศมันขี่ ทีเฮกด้วยแหละ ว้าย เล่นดุมาก คุณแม่ คุณพี่คะ คือเห็นหลายครั้งแล้วแบบ ulti เปิดในป้อมเลยอะเอาแบบ drive เลย คือจริงๆ ถ้าแบบมันมีคนตามหรือว่ามันได้ค่ะป้อมจริงๆอะคือมันเป็นเรื่องที่แบบเลิศมากนะ แต่อันนี้คือไม่ได้ค่ะ รอซื้อ ulti เลโอนาแล้วหนึ่ง ถ้าจะบวกกันจริงๆนี่อาจจะต้องรอ buff บารอนหมดก่อนก็ได้นะ คือแบบมันดันบ้านมาอย่าเพิ่งบวกเลย ปล่อยไม่ได้นะเนี่ยรถถังสามอันเนี่ย ติด buff บารอนบ้านแตกเลยนะคะ เออ แต่ว่ามันก็อีกนิดเดียวอะเนาะ วิเลิศนะ อ่ะอีไซล่าก่อนเลยค่ะตัวแรก Oh my god โอ้ยฉันโดนล็อก เลยแบบ swap ตัวไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ อ่าตายตายฉันรอเก็บทิศรอเก็บทิศมึงอย่าอยู่เลยค่ะ อีดอกอ้า ย Oh my gosh ดวงจะเทยมันปึ้งมากค่ะคุณนายังอยู่เลยค่ะ ถ้าฉันได้ลาบาดอนน่ะ ฉันน่าจะแบบ fierce กว่านี้เออเอาจริงๆ ดาเลียสอยู่บนนะคะ เดี๋ยวพยายามฟาร์ม creep ไปก่อน คืออยากได้ลาบาดอนเร็วๆอ่ะ น่าจะแบบ one shot ได้เลยไซล่าเอยอีตัวทริสเอยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวให้บูโซน่าแล้วกัน เข้าใจอยู่ นางน่าจะได้สแปมโล่ฮิวฉ่ำๆอ่ะ ฉันอาจจะไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นหรอก อุ้ยเดี๋ยวนะ ดาเลียสอุ้ยโอ้โห ลึกมากพลาดแล้วเก็บมันเลย เก็บมันเลย เก็บมันเลย ปึ้งไปเลยค่ะ จบ Killing Spear ไปเลย ลดมาก โอเค ไฟห้าสี่ละ เริ่ม เดี๋ยวนะ แล้วนี้ลากลับทำไมอะแรงมากอย่าบวกนะคะอ๊อฟปึ้งไปก่อนเลยค่ะ ตัวแรกแช่กีไปเหรอ รอนิลาก่อนโอ้ยท่านมีนิลาไฟนี้สบายกว่านี้นะ นี่นะอ๋ออีทิศยิงฟรีอีทิศยิงฟรีไปเลยค่ะ ปึ้งมาเลยค่ะ โอ้เชิดมาก ได้มังกรฟรีแล้วนะคะ โอเคแล้วฉันได้ลาบาดอนพอดีด้วยนะ ดาเลียสมันขึ้นรองเท้าเป็นกากอยนี่หว่า ลุมมันเลยค่ะ ปึ้งแช่อาโคยเป็นหนึ่งไม่ต้องเดิน โอ้ my gosh คือแบบได้เดินไหมนะเมื่อกี้ ซีซีคือเชนสนั่นมาก ไม่ต้องเดินเลยค่ะ คือแบบทำอะไรไม่ได้เลย คือนางออกกากอยไง แต่เมื่อกี้ถ้านางออก Quicksilver ก็จะอีกเรื่องนึงนะคะ เฮ้ยโอเคค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับ lissandra เนาะที่ออกไอเทมความสวยอย่าง Awaken Soul Stealer นะคะ lissandra ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ซีซีค่อนข้างหนานะคะ ถ้าเปรียบ team fight กับเพื่อนเงี้ยเราได้ไหลหนึ่งตัวเงี้ย Awaken Soul Stealer ก็จะทำงานนะคะ ทีนี้ก็คือลด cooldown ฉ่ำไปเลยเนาะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย